นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธค่ะ 25 มิถุนายน 2568 นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณพิชยุทธ์และดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ในวันที่บรรยากาศในเอเชียนั้นยังดูสดใสอยู่คุณแพนแต่ว่าบ้านเราแหมดูอ่อนแรงนะครับขนาดเรื่องของอิสราเอลแล้วก็อิหร่านที่ดูคลี่คลายกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้บรรยากาศการลงทุนทั้งอเมริกาเมื่อคืนนี้ที่บวกขึ้นมากว่า 1% นะครับเอเชียเช้านี้บวกต่อนะครับแต่ว่าบ้านเราดูจะแผ่วๆลงประเด็นส่วนสำคัญในบ้านเราวันนี้น่าจะจับตาเรื่องของการประชุมกนง.นะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีการประเมินเอาไว้ครับว่ามีโอกาสถึง 65% ที่แบงก์ชาตินั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนื่องจากแรงกดดันทางด้านพลังงานนั้นลดลงไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยมีการประเมินกันเอาไว้ครับว่าอาจจะส่งผลดีกับ SET Index ได้ประมาณสัก 40 จนถึง 50 จุดทีเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้น SET Index แผ่วลงมาครับวินาทีปัจจุบันติดลบอยู่ 2.86 จุดล่าสุดเปิดตลาดเช้านี้ 1,097 จุดครับ
ส่วนบรรยากาศการซื้อขายในสินทรัพย์ต่างๆนะคะ แน่นอนว่าพอสถานการณ์คลี่คลายนะคะ มีข้อตกลงในการที่จะหยุดยิงในระยะเวลา 24 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าจะมีรายงานว่าอิสราเอลกับอิหร่านนั้นมีการละเมิดข้อตกลงก็ตามทีนะคะ แต่ว่าทิศทางของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำค่ะ ไหลลงมานะคะ ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนก่อนหน้า 3,394 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปทดสอบที่ระดับ 3,395 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก่อนที่จะมีแรงซื้อพยุงกลับมาในตลาดโซนเอเชียเช้าวันนี้นะคะ ยืนอยู่ที่ 3,328 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั้นก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะแรง 7-8% จนกระทั่งณวินาทีปัจจุบันนะคะ เวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ 64 ดอลลาร์โดยประมาณ และเบรนท์ยืนอยู่ที่ 66 ดอลลาร์ถึง 67 ดอลลาร์โดยประมาณค่ะ ส่วนแนวโน้มค่าเงินบาทของบ้านเรานะคะ เช้าวันนี้ขยับแข็งค่าที่ระดับ 32 บาท 60 สตางค์ค่ะ ซึ่งประเด็นต่างๆนะคะ กับการประเมินทิศทางของการลงทุนของตลาดหุ้นไทย เมื่อวานนี้ rebound กลับมาค่อนข้างจะดี สัญญาณการไปต่อหรือว่าจะปรับพักฐานต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณชาญชัยพันธาธนากิจผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณชาญชัยค่ะ
สวัสดีครับคุณชันชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
หลายคนก็กลัวจะตกม้าเหมือนกันนะครับหลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดเริ่มจะคลี่คลายตลาดในต่างประเทศดูเหมือนว่าจะมีการ rebound ได้ต่อเนื่องแต่ว่าบ้านเราวันนี้ยังดูแผ่วๆอยู่แนะนำยังไงดีครับ
ครับก็ ภาพรวมนะครับผมว่าวันนี้แผ่วๆมาเนี่ยแปลกใจไหมก็ไม่ได้แปลกนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็บ้านเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดหุ้นที่ค่อนข้าง outperform ตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับบวกไปประมาณสัก 3.5% ได้นะครับสำหรับภาพในระยะสั้นเนี่ยนะครับจริงๆเราก็มองว่าภาพ ในช่วงนี้นะครับ มันน่าจะเป็นการพยายามที่จะกลับมาประคองนะครับตรงบริเวณช่วง 1,100 จุดบวกลบแถวๆนี้ให้ได้ก่อนนะครับโดยถ้ามองเนี่ยนะครับในระยะถัดไปเนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่ภาพตลาดเนี่ยจะให้น้ำหนักนะครับหลังจากที่ประเด็นเรื่องของความเสี่ยง ในตะวันออกกลางเนี่ยมันคลายลงเนี่ยนะครับผมว่าเดี๋ยวระยะถัดไปเนี่ยก็จะเป็นประเด็นในส่วนของตัวการเมืองในประเทศนี่แหละครับที่ น่าจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในสัปดาห์นี้นะครับเรามองว่าจริงๆภาพเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะก็คืออยู่ในภาวะที่ลมสงบก่อนนะครับจากที่ ตัวรัฐบาลกำลังฟอร์มครม.ใหม่นะครับแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับประเด็นที่ต้องติดตามเนี่ยนะครับคีย์สำคัญก็คงจะเป็นวันที่1กรกฎาคมนะครับที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะมีการ พิจารณารับหรือว่าไม่รับคำร้องของสวที่มายื่นถอดถอนนายกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าในช่วงระหว่างที่มันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับในระยะในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะทำให้หุ้นเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็เป็นภาพของการแกว่งออกข้างๆแล้วก็สร้างฐานนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในเชิงคำแนะนำของเราเนี่ยนะครับเราก็มองว่าจริงๆไอ้ระดับของ SET Index ตรงนี้ถ้ามองในมุม valuation มันก็ถือว่า ค่อนข้างถูกมากแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจังหวะย่อมานะครับจริงๆเราก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสนะครับสำหรับการซื้อได้นะครับสำหรับตัวนักลงทุนนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะสัญญาณส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของนักลงทุนที่เร่ง cover short นะคะกลับมาหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยลงไปทดสอบโลใหม่นะคะที่ระดับ 1,053 จุด ตรงนี้เองเนี่ยคุณชาญชัยมองเอาไว้ไหมคะว่าแนวรับตรงไหนที่ไม่ควรหลุดลงไปแล้วมันอาจจะทำให้ภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อ๋อครับได้ครับก็ในภาพในระยะถัดไปนะครับผมว่าแน่นอนไอ้โซนตรงบริเวณช่วง 1,050 จุดนี่แหละนะครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับนัยสำคัญเนี่ยก็ถามว่าสำคัญยังไงนะครับผมว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดผมว่าเป็นจุด เทสที่ดีนะครับสำหรับในแง่ของตัวตลาดในรอบในช่วง2รอบที่ผ่านมานะครับรอบแรกถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะครับตรงนั้นก็จะเป็น ช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับที่มันมีความกังวลจากประเด็นเรื่องของตัวสงครามการค้านะครับที่ทางสหรัฐเขาเตรียมขึ้นภาษีของเรานะครับก็ลงมาแถวๆนั้นนะครับแล้วก็ฟื้นกลับไปนะครับรอบที่2นะครับก็คือเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาเองนะครับรอบนี้เนี่ยก็เป็นความกังวลนะครับผมว่ามันผสมผสานกันนะครับทั้งในแง่ของตัวเหตุการณ์ในตะวันออกกลางแล้วก็การเมืองในประเทศด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจุดนี้แหละครับมันจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับก็ถ้ามีการปรับลงไปเนี่ยนะครับตรงนี้มันอาจจะทำให้ภาพของตัว SET Index เนี่ยนะครับ โมเมนตัมอาจจะเสียนะครับแต่ว่าถ้าผมว่าในระยะถัดไปเนี่ยนะครับในช่วงเนี้ยนะครับผมว่ายังไงก็น่าจะยังยืนได้นะเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมานะครับ
ครับผม <coughs> พูดถึง cover short ก็จะพูดถึงฝั่งที่โดน force sell เมื่อวานไม่ได้นะครับ 3 ตัวใหญ่ที่เช้านี้ยังติด most active ด้วยนะครับ ที่ถูก force sell ออกมาจาก VI ท่านหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น KTC Xpring แล้วก็ตัว BEC วันนี้ผันผวนมาก ๆ เลย แล้วก็เชื่อว่าหลายคนรู้สึกว่ามันหอมหวนนะครับ กับการจะเข้าไปเก็งกำไรตรงนี้เข้าไปซื้อตรงนี้ได้หรือเปล่า แนะนำยังไงกับหุ้นทั้ง 3 ตัวที่โดน force sell ลงมาหนัก ๆ ในเช้านี้บ้างครับ
ครับก็ผมว่า key อันดับแรกเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมารอดูก่อนว่า หุ้นต้องมาแยกก่อนนะครับว่าหุ้น3ตัวเนี้ยนะครับในเชิงเนี่ยพื้นฐานเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้ามองในเชิงของ
ครับ
force sell เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นกลไกที่มันคนละเรื่องกับปัจจัยพื้นฐานนะครับซึ่งถ้ามาสแกนดูเนี่ยนะครับในแต่ละตัวเนี่ยจุดที่เรามองว่าน่าสนใจเนี่ยจริงๆก็คือในส่วนของตัว
ครับ
KTC นะครับที่ในมุมฝ่ายวิจัยเราเนี่ยนะครับเราก็ยังมองว่าภาพเทรนเนี่ยนะครับของกำไรในอนาคตเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่ดีนะครับถ้ามองในแง่ของตัว
ครับ
ภาพของคุณภาพสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นกว่ากลุ่มนะครับแล้วก็ภาพของตัวราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ย dividend yield เนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณสัก 5-6% บวกลบแล้วนะครับเรามองว่าจุดตรงเนี้ยนะครับสำหรับนักลงทุนต้องบอกว่าระยะกลางถึงยาวนะครับเรามองว่าจุดเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ซื้อได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าซื้อไปเนี่ยระยะสั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความผันผวนนะครับจากประเด็นเรื่องของ force sell เนี่ยที่ตรงเนี้ยผมว่ามันอยู่ในช่วงที่อาจจะต้องรอให้ฝุ่นมันจางๆก่อนนะครับครับ
ค่ะในจังหวะที่เป็นรอยต่อนะคะของการปรับพักฐานหรือว่า sideway ในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบๆตรงนี้ คุณชาญชัยแนะนำในการที่จะเลือกหุ้นหรือว่าเสริมพอร์ตยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับก็ในมุมหุ้นเนี่ยนะครับจริงๆเราก็มองอันดับแรกเนี่ยก็เป็นเน้นหุ้นที่เรามองว่าภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ มี dividend yield เนี่ยนะครับสูงนะครับคอยที่จะ support ไว้นะครับอย่างวันนี้เนี่ยนะครับตัว Maybank เราเนี่ยนะครับที่เราเลือกเป็น top pick จริงๆเราเลือกเป็นระยะสัปดาห์นะครับก็คือในส่วนของตัว KBank นะครับคือเรามองว่าภาพของยิวปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระดับประมาณสัก 8% นะครับแล้วก็ถ้ามองจากในเชิงคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยนะครับของธนาคารก็ยังอยู่ในจุดที่ยังบริหารจัดการได้ดีนะครับซึ่งอันนี้เรามองว่าเป็นจุดที่สามารถที่จะซื้อแล้วก็ลงทุนในระยะกลางยาวได้นะครับส่วนระยะสั้นเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องหาหุ้นในเชิงที่เป็น laggard play นะครับ สำหรับหุ้นที่ราคาหุ้นเนี่ยมันยังฟื้นช้านะครับซึ่งวันนี้เราก็เลือกในส่วนของตัว
ครับ
WHA ขึ้นมานะครับเพราะเรามองว่าภาพของตัวราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันก็ยังอยู่ต่ำกว่าจุดที่คุณทรัมป์เขามีการประกาศภาษีตอบโต้เนี่ยถึงประมาณสัก 10% เลยนะครับเทียบกับตลาดเนี่ยที่ตอนนี้ห่างจากจุดนั้นเนี่ยประมาณสัก 6% นะครับเราเห็นว่าภาพเนี่ยมัน laggard ตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่ถ้าเรามองในระยะถัดไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าในส่วนของตัวไทยเนี่ยนะครับยังน่าจะมีการเจรจากับสหรัฐเนี่ยเราสามารถที่จะลดภาษีนะครับจากระดับที่สหรัฐเรียกเก็บ ประกาศไว้
ค่ะ
ครับ
ภาษีตอบโต้ตรงนั้นเนี่ยลงมาได้นะครับดังนั้นเราก็เลยมองว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับในธีม laggard play ที่น่าสนใจนะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้แนะนำเช้าวันนี้นะครับเป็นตัวของ KBank แล้วก็ WHA ส่วนใครถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเข้าไปเกาะกลุ่มที่โดน force sell ลงมาวันนี้เนี่ย
ฟอเซลค่ะ
เลือกให้ตัวเดียวเนี่ย ทางคุณชาญชัยเลือกเป็นตัวของ KTC ว่าตัวนี้พื้นฐานอาจจะดีแน่นที่สุด
ใช่ค่ะเอาไปดูกันต่อนะคะที่ความเคลื่อนไหวหุ้นแนะนำที่นำมาฝากกันจากทางรายการค่ะกสิกรไทยมองไปที่ CENTEL แล้วก็ OSP ค่ะ
ขณะที่ King Ford ครับชอบกราฟแล้วก็คลินิกครับ
ทางด้านของ Financial Cyrus ค่ะมองไปที่ MTC ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับทางด้านของ SCB ครับมีการประกาศปล่อยกู้ให้กับกลุ่ม SC Asset สูงถึง 17,600 ล้านบาทเพื่อพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กลับมาติดตามในช่วงหน้าครับ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th
สนับสนุนโดย True CyberSafe ปกป้องภัยไซเบอร์ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
ท่ามกลางดอกเบี้ยนะครับในขาลงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยังคงไปต่อได้ครับล่าสุดครับทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับมีการประกาศปล่อยกู้นะครับวงเงิน 17,600 ล้านบาทให้กับกลุ่ม SC Asset เพื่อนำไปพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยระดับพรีเมียมครับ โดยคุณกฤษจันทโนทกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันมีความท้าทายและส่งผลต่อภาพรวมตลาดที่อยู่อาศัยแต่ธนาคารก็ยังเห็นโอกาสของกลุ่มลูกค้าที่มีความมั่งคั่งธนาคารไทยพาณิชย์ครับได้ให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ SC Asset และกลุ่มบริษัทในเครือรวมมูลค่า 17,600 ล้านบาทในโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย 17 โครงการประกอบด้วยโครงการที่อยู่อาศัยพร้อมขายและโอนกรรมสิทธิ์ในปัจจุบันจำนวน 9 โครงการ 2 เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่เปิดตัวใหม่ในปี 68 จำนวน 3 โครงการได้แก่แกรนบางกอกบูรวาดสุขสวัสดิ์พระราม 3 บางกอกบูรวาดบรมสาย 4 และซันเลย์เรสซิเดนเซส โซนอลเรสซิเดนเซสนะครับ แล้วก็ 3 ครับเป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่มีแผนจะเปิดตัวในอนาคตตั้งแต่ปี 69 เป็นต้นไปอีกจำนวน 5 โครงการครับ โดยความร่วมมือในครั้งนี้ครับมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาวของ SC Asset พร้อมสร้างคุณค่าให้กับตลาดที่อยู่อาศัยโดยรวมอีกทั้งยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทยพาณิชย์ในฐานะผู้นำตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยพร้อมเคียงข้างลูกค้าให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ทางด้านของคุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนกล่าวว่าทาง SC Asset นะครับเชื่อมั่นในพลังของพันธมิตรที่มีวิสัยทัศน์กลยุทธ์ชัดเจนและศักยภาพในการปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับ SCB จะยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญที่จะช่วยให้บริษัทนั้นก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวครับ
เป็นการเดินหน้าในการเสริมแกร่งให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของประเทศไทยจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ไปดูโอกาสในเรื่องของการลงทุนกันต่อค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่สนใจการลงทุนในต่างประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ InnovestX ค่ะ รุกตลาด DR เปิดตัวชุดแรก 3 ตัวนะคะ ตอบโจทย์นักลงทุนกระจายพอร์ตสู่ตลาดจีนค่ะ InnovestX เรือธงด้านการลงทุนภายใต้กลุ่ม SCBX ค่ะ ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Depository Receipt หรือว่า DR ชุดแรกจำนวน 3 ตัวเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนที่ต้องการกระจายพอร์ตสู่ตลาดจีน ได้แก่ HSHD 23 นะคะ ซึ่งเป็น DR ETF ที่อิงดัชนีฮั่งเส็ง High Dividend Yield ETF ตัวแรกของประเทศไทย ลงทุนในหุ้นเด่นกลุ่มปันผลสูง มีประวัติการจ่ายปันผลสูงเฉลี่ย 6-8% ต่อปี ตัวที่ 2 ค่ะ Cat L23 นะคะ หุ้นเทคแบตเตอรี่แห่งอนาคตที่เติบโตเคียงข้างยอดขายรถยนต์ EV และระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า ESS ทั่วโลก และตัวที่ 3 ค่ะ บาบา 23 นะคะ ที่อ้างอิงหุ้นอาลีบาบากลุ่มบริษัทเทคโนโลยีผู้นำอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่จากจีนค่ะทางด้านของคุณพยนต์พงษาวรี Chief Investment Officer บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX กล่าวว่า การเปิดตัว DR ชุดนี้สอดรับกับนโยบายของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่มุ่งส่งเสริมการเข้าถึงการลงทุนต่างประเทศให้ง่าย สะดวกและได้ประสิทธิภาพ เสมือนการลงทุนในหุ้นไทยซื้อขายเป็นเงินบาท ไร้กังวลเรื่องของภาษี และ DR ทั้ง 3 ตัวนี้ค่ะ พร้อมให้นักลงทุนซื้อขายได้แล้วตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป บนตลาดหุ้นไทยผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งพร้อมโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนะคะ เทรด DR 3 ตัวใหม่ผ่าน InnovestX ฟรีค่าธรรมเนียมตั้งแต่ 24 มิถุนายน 2568 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 มูลค่าสูงสุดนะคะ 2,000 บาทค่ะ
DR เนี่ยมันเป็น tool ที่ wrap การลงทุนในต่างประเทศ ตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยมีหุ้นจดทะเบียนเข้าใจว่าเป็นหมื่นๆตัวนะครับ รวมกับ ETF ที่สามารถ wrap ได้ก็อีกหลายหมื่นตัว เพราะฉะนั้นมันยังสามารถเปิดโอกาสให้นักลงทุนให้บริษัทหลักทรัพย์หรือว่า DR provider เนี่ยสามารถ wrap ไอ้ตัวการลงทุนที่น่าสนใจเหล่านี้เพื่อมานำเสนอให้กับนักลงทุนได้อีกค่อนข้างมากนะครับ
นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานยังมีสัมมนา Investment Outlook โอกาสการลงทุนในจีนและฮ่องกง โดย 3 ผู้เชี่ยวชาญจาก InnovestX และ Mirae Asset นะคะ ผู้ลงทุนสามารถพิมพ์สัญลักษณ์ HSHD 23นะคะ หรือว่าห่างเสง HD 23 และก็ทางด้านของ Cat L 23รวมไปถึง Baba 23 ได้ในแอป Streaming เพื่อส่งคำสั่งซื้อขายได้ทันที ไม่ว่าคุณจะใช้บัญชี InnovestX หรือโบรกเกอร์รายอื่นนะคะ DR 23ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะสามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นไทยทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงโอกาสการลงทุนระดับโลกได้สะดวกและมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นทางเลือกในการลงทุนที่มีมากขึ้นให้กับนักลงทุนไทยนะครับอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนในปัจจุบันไม่ได้จำกัดแค่ในหุ้นไทยแล้วคุณผู้ชมสามารถลงทุนในหุ้นรายตัวต่างประเทศผ่าน DR ได้นะครับแล้วก็ล่าสุด DR 23 มีเพิ่มออกมาถึง3ตัวด้วยกันครับ
ค่ะ
มาต่อกันครับที่ทางด้านของเรื่องราวดีๆจากเมืองไทยประกันชีวิตกันบ้างล่าสุดมีการฉลองครบรอบ 11 ปีมูลนิธิเมืองไทยยิ้มครับแจกแว่นสายตาให้แก่ผู้สูงอายุจำนวนทั้งสิ้น 1,111 อันครับ โดยทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับร่วมกับมูลนิธิเมืองไทยยิ้มเดินหน้าสานต่อพันธกิจเพื่อสังคมมอบแว่นสายตาจำนวน 111 อัน ให้แก่กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้สูงอายุในสังคมไทยครับ โดยมุ่งหวังให้การเข้าถึงการดูแลสุขภาพดวงตาอย่างเหมาะสม เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับชีวิตประจำวัน และสร้างโอกาสในการมีชีวิตที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นครับ ในโอกาสพิเศษของโครงการออกหน่วยตรวจสายตาประกอบแว่นเพื่อผู้สูงอายุในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคุณจตุพรโรจนพานิชรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมสตรีและสถาบันครอบครัว คุณพรนิพามาสิลีลังสีครับรองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ ร่วมรับมอบนะครับโดยคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณพิตาพรบุญยรัตพันธ์รองประธานกรรมการมูลนิธิเมืองไทยยิ้ม คุณปราโมทศักดิ์กำจรครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส และนายแพทย์วุฒิวงศ์สมบุญเรืองศรีรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน รวมไปถึงครับคุณ อนันตชัย โหตระไวยสยะ Head of Store Support บริษัท VV Retail หรือว่าหอแว่นนะครับณเมืองไทยประกันชีวิตสำนักงานใหญ่ครับ โดยโครงการออกตรวจวัดสายตาประกอบแว่นเพื่อผู้สูงอายุดำเนินการมาต่อเนื่องครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จวบจนถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับที่ทางเมืองไทยประกันชีวิต โดยมูลนิธิเมืองไทยยิ้ม ได้จัดกิจกรรมไปแล้วถึง 62 หน่วยทั่วประเทศ และได้มีการมอบแว่นสายตาไปแล้วรวมกว่า 8,000 รายครับ
เป็นโครงการดีๆนะคะ จากทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ ช่วงหน้าค่ะมาประเมินทิศทางเศรษฐกิจไทยกันค่ะ หลายๆ ปัจจัยดูคลี่คลายไปบ้างนะคะ ดังนั้นแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสรอดหรือว่าร่วง ช่วงหน้ามาวัดชีพจรเศรษฐกิจกันค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.money.
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงที่ 3 ของ Money Daily นะครับตลาดหุ้นไทยล่าสุดครับติดลบอยู่ 5.04 จุด วินาทีปัจจุบัน 1,094 จุด หลายคนบอกว่าถึงแม้ว่าปัจจัยต่างประเทศจะคลี่คลายแล้ว แต่ว่าประเด็นในบ้านเราก็ยังอึมครึมยังคลุมเครืออยู่นะครับสถานการณ์เศรษฐกิจทิศทางจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยปี
ค่ะ
68 นี้จะรุ่งหรือว่าจะรอดเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
ค่ะไปดูกันนะคะสำหรับมุมมองนี้ค่ะจากดร.อมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะดร.ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.อมรเทพครับประเมินยังไงครับสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจไทยตอนนี้ภาวะสถานการณ์สงครามดูเหมือนว่าจะเริ่มคลี่คลายแต่ก็ยังมีประเด็นสงครามการค้าที่อาจจะยังไม่ได้กลับมาพูดถึงเยอะในช่วงนี้อยู่ประเมินเศรษฐกิจในปีนี้ยังไงครับ
ใช่ครับเพราะว่าความเสี่ยงจริงๆแล้วเรากำลังจะจบครึ่งแรกของปีนะครับกำลังจะก้าวไปสู่ครึ่งหลังแล้วล่ะนะครับกำลังจะก้าวไปสู่ไตรมาส 3แต่ต้องเตือนจริงๆว่าเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ร้อนแรงมากๆนะครับ สงครามการค้าที่คุณทรัมป์จะมองเรื่องของ reciprocal tariff ว่าครบกำหนดวันที่ 8 วันที่ 9 กรกฎาคมเนี่ยอาจจะต้องติดตามนะครับว่าเราเองจะถูกเก็บภาษีอย่างไรคุณทรัมป์จะมีการลดภาษีให้ประเทศใดไม่ใช่ประเทศใดเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจะกระทบกับเรื่องของทิศทางการส่งออกและการลงทุนของเราผมให้น้ำหนักความเสี่ยงตรงนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะกระทบกับแนวโน้มภาคการผลิตการส่งออกการจ้างงานการบริโภคต่อๆไปนะรวมทั้งเงินเฟ้อในฝั่งของสหรัฐด้วยว่าสหรัฐเขาจะลดดอกเบี้ยได้สักแค่ไหนนะแต่ถ้าเป็นสงครามในส่วนของชายแดนนะครับเหนือของไทยเองกับกัมพูชาเองอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักมากแต่ก็คงเป็นความเสี่ยงนึงนะครับที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปในช่วงที่เหลือของปีส่วนเรื่องในตะวันออกกลางแม้ว่าสถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลายลงนะราคาน้ำมันกลับตัวย่อลงนะราคาทองย่อลง ตรงนั้นเองแต่ว่าความไม่แน่นอนนะที่เรียกว่า risk premium ก็คือความเสี่ยงที่ให้กับราคาน้ำมันนะครับก็อาจจะอยู่ในระดับที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราคงไม่ได้เห็นราคาน้ำมันดีดลงไปแรงนะต่ำ60คงอาจจะยังไม่ได้เห็นในระยะสั้นแต่ก็คงต้องติดตามสถานการณ์ให้ดีนะครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองนะคะปัจจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นตัวถ่วงความเชื่อมั่นของคนไทยนะคะแล้วทีนี้มีปัญหาเรื่องของการเมืองด้วยในครึ่งปีหลังเนี่ยนอกเหนือจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้แล้วดร.ให้น้ำหนักอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นในการที่จะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจไทยลดน้อยถอยลงไปมีอีกด้วยหรือเปล่าคะ
เรื่องการเมืองก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับถ้าเป็นปัจจัยในประเทศเนี่ยอาจจะมองว่ากระทบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนและผู้บริโภควันนี้ใครอยากจะซื้อสินค้า ขนาดใหญ่นะที่ต้องมีการกู้เงินนะหรือใช้เงินมากๆเนี่ยอาจจะ wait and see ก็คือรอไปก่อนเพราะว่าดูเหมือนทิศทางมีความไม่ชัดเจนเราฟังข่าวร้ายทั้งต่างประเทศก็เยอะในประเทศก็มีความไม่แน่นอนแต่ที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่องของนักลงทุนนะโดยเฉพาะ FDI คนที่อยากจะเข้ามาลงทุนในประเทศซึ่งวางแผนกันอยู่แล้วขอเรื่องของเงินที่จะเข้ามาในประเทศอยู่เยอะแล้วแต่พวกนี้ก็อาจจะ wait and see ครับก็คือรอไปก่อนรอให้มีความชัดเจนรอมีนโยบายใหม่มีรัฐบาลที่จริงๆก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะฮะแต่อาจจะปรับครม.นะแต่ว่าก็ต้องดูต่อไปว่าทิศทางความชัดเจนจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้นะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นแต่ผมยังมองนะครับว่าถ้าวันนี้ยังไม่ได้กระทบกับเรื่องของเสถียรภาพมากนักยังไม่ได้กระทบเรื่องของบัตเจตหรือเรื่องของงบประมาณงบกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นเองอาจจะยังไม่ได้มองนะครับว่าจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจทรุดได้แต่ก็คงต้องติดตามเรื่องปัจจัยเรื่องงบประมาณเรื่องงบกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การเจรจากับคุณทรัมป์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีตัวเลขคร่าวๆ 157,000 ล้านบาทนี่เพียงพอที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้ไหมครับ
เศรษฐกิจไทยวันนี้ต้องบอกว่า โตช้าลงนะแต่ยังไม่ได้ติดลบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงที่เราบอกว่า technical recession ถดถอยเทียบไตรมาสต่อไตรมาสแต่ว่าถ้ามีงบกระตุ้นขึ้นมานะครับ 1.5 แสนล้านก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมองว่าพอประคองไว้ได้พอประคองไม่ให้สถานการณ์ทรุดลงไปมากกว่านี้นะครับอย่างน้อยเองก็เน้นเรื่องของการลงทุนการก่อสร้างหรือแม้แต่ให้เงินก็แล้วแต่แต่จะเป็นในลักษณะของการจ้างงานนะครับสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่นะครับแต่ถ้าเป็นการแจกเงินเนี่ยผมยังมองว่าอาจจะไม่สามารถที่จะดึงให้เศรษฐกิจไทยฟื้นได้เหมือนที่เราเห็นในอดีตอาจจะต้องหามาตรการใหม่ๆขึ้นมาซึ่งเชื่อว่าเม็ดเงินเป็นส่วนหนึ่งแต่มาตรการว่าจะทำอย่างไรก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เน้นในเรื่องการจ้างงานสร้างคุณภาพของชีวิตคนนะครับ
ค่ะในช่วงครึ่งปีหลังค่ะดร.คะหลายคนบอกว่าลุ้นกันกับเศรษฐกิจไทยนะคะมีรุ่งอยู่2รุ่งรุ่งโรจน์กับรุ่งริ่งประเมินยังไงบ้างคะ
<laughs> ผมว่าวันนี้เราก็เหมือนกับเศรษฐกิจที่มีทั้งสองส่วนนะครับต้องบอกว่าคุณอยู่ส่วนไหนดีกว่านะถ้าคุณยังอยู่ในส่วนที่มีนวัตกรรมนะครับสร้างรายได้ได้กำลังซื้อระดับกลางระดับบนก็ยังดีวันนี้เราบอกนักท่องเที่ยวหายนะครับนักท่องเที่ยวอาจจะมาไม่ถึง
ค่ะ
35.5 ล้านคนเท่ากับปีที่แล้วอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ถ้าไปดูว่าถ้าเราเน้นท่องเที่ยวจีนอันนี้อาจจะทรุดเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนหายไป 30-40% แต่ถ้าเราหวังพึ่งนักท่องเที่ยวยุโรปวันนี้ก็จ่ายต่อหัวเยอะขึ้นถูกไหมครับถ้าเราไปเน้นในระดับล่างวันนี้กำลังซื้อเองก็แผ่วเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องมาเตือนเหมือนกันว่าวันนี้เราอยู่ส่วนไหนของระบบเศรษฐกิจเศรษฐกิจอาจจะมีความถ่างมากขึ้นคนมีกำลังซื้อก็มีกำลังซื้อได้อยู่คนระดับล่างเองก็ยังอ่อนแอเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามีทั้งสองส่วนสำหรับครึ่งหลังของปีอยู่ที่เราอะครับเราจะปรับตัวอย่างไรเราจะหานวัตกรรมอย่างไรเราจะทำอะไรใหม่ๆอย่างไรผมเชื่อว่าโอกาสยังมีอยู่หาอะไรใหม่ๆได้แต่ว่าแน่นอนก็ต้องเตือน SME อะครับกลุ่มนี้ที่ผมห่วงมากที่สุดเพราะว่าเน้นสภาพคล่องวันนี้ต้องยอมรับว่ายอดขายเองก็แผ่วนะครับกำลังซื้อก็อ่อนอาจจะต้องเตือนเหมือนกันว่าตุนสภาพคล่องแล้วก็พยายามที่จะต่อเชื่อมห่วงโซ่อุปทานกับธุรกิจขนาดใหญ่ให้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือทั้งหมดนะครับของ Money Daily ในวันนี้นะครับเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเชียเอตจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดบริษัท
คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจ